เดี๋ยวนี้เดินไปที่ไหนก็มักจะเห็นสาวๆ หยิบเอารองเท้าแบรนด์ดังจากประเทศอังกฤษที่ชื่อว่า Fitflop ออกมาสวมใส่ให้เก๋ไก๋กันอยู่เสมอ ซึ่งขอบอกว่าไม่ต้องรอนานอีกแล้วค่ะกับรองเท้ารุ่นใหม่จาก Fitflop เพราะเขาแถลงข่าวเปิดตัวคอลเลกชันใหม่สุดพิเศษแล้ว ประเดิมที่ไทยเป็นที่แรกค่ะ
Ooh. Look so good, I can blow your mind.
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา แบรนด์รองเท้าแฟชั่นที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีทันสมัยอย่าง Fitflop ได้จัดงานฉลองครบรอบ ห้า ปีในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ และเผยโฉมคอลเลกชันใหม่สุดพิเศษ ที่เรียกได้ว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ ด้วยการออกแบบรุ่นพิเศษที่ใช้ชื่อว่า The Cha Cha Collection โดยเอาใจสาวชาวไทยให้นำแฟชั่นกันก่อนใคร ให้ได้เลือกจับจองเป็นเจ้าของที่ประเทศไทยที่เดียว และหลังจากนี้อีก สาม เดือนแฟนทั่วโลกถึงจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของค่ะ
When I go out, I'm in a suave affair. All flashing camera when I walk through.
สำหรับคอลเลกชันนี้มีให้เลือกสรรถึง สาม เฉดสี ด้วยเทคโนโลยีชั้นยอดที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลก ผสมผสานกับการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทศกาลคาร์นิวัลทั่วโลก งานนี้ถูกใจไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ทำให้ใครๆก็อยากได้มาไว้ในครอบครอง ภายในงานได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์และเซเลบเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ Fitflop จะนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายรองเท้า The Cha Cha Collection จำนวน หนึ่งพัน คู่แรก มอบให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก เรียกว่างานนี้ให้แฟนพันธุ์แท้ Fitflop ได้บุญได้กุศลกันไปอีกด้วยค่ะ